งานนี้ต้องบอกว่าอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่านางเอกดังอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไม่ทนแล้วค่ะ อันฟอลโลว์แม่หมูพิมพ์ผกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าชาวเน็ตงง แล้วก็ฮือฮามากๆไปก่อนหน้านี้ โอ้โห คุณผู้ชมคะเพราะว่าหลายๆคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้กันแน่ เพราะว่าตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างแม่หมูพิมพ์ผกา มีการกด อันฟอลโลว์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกท่ามกลางของบรรดาแฟนคลับเขาก็งงอะว่าเกิดอะไรขึ้นโห คือทำไมขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมต้อง อันฟอลโลว์เลยเหรอ ทำไมอะแม่หมูน้อยใจอะไรหรือเปล่า ก็เลยพากันหาสาเหตุค่ะว่าแม่หมูพิมพ์ผกา อันฟอลโลว์ IG ใบเฟิร์นเนี่ยทำไมหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าห่วงลูกชายน้อยใจลูกชายหรือเปล่า ช่วงนี้ลูกชายเองก็คลั่งรักมากนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือลูกชายติดแฟนจนลืมแม่ ไม่มีเวลาให้แม่ แล้วแม่ก็เลยห่วงลูกอารมณ์แบบพอได้เป็นแฟนกันปุ๊บแฟนสำคัญกว่าแม่อะไรประมาณนี้นะคะ เดาเอาแต่ยังไงก็อยากจะรอฟังคำตอบจากแม่อย่าเพิ่งโยงกันไปต่างๆนานา อันนี้ก็เป็นชาวเน็ตบางส่วนที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องราวดังกล่าวที่คาดเดาว่าแม่หมูเนี่ยอาจจะน้อยใจหรือเปล่านะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ แม่หมูพิมพ์ผกานะคะ ที่ก่อนหน้านี้มีการ อันฟอลโลว์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างนายณภัทรนะคะ แต่นายณภัทรเองเนี่ยก็มีการ อันฟอลโลว์แม่หมูพิมพ์ผกาเช่นเดียวกัน ซึ่งเรื่องนี้อีกเหมือนกันชาวเน็ตเขาก็บอกว่านายเองอ่ะไม่ได้มีเจตนาจะเลิกติดตามหรอก เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่หมูเป็นคนเลิกกดติดตามก่อน มันทำให้เวลาจะกดติดตามกลับต้องมีการกดเพิ่มเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะคะเหมือนว่าเป็นการก่อนหน้านี้ก็คือ อันฟอลโลว์ไปโดยปริยายแหละนายเองคงไม่ได้รู้ตัวหรอกนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยกระแสข่าวมากมายเลยบอกว่า เอาจริงๆนะพอเรื่องราวมันวุ่นวายขนาดเนี้ยอยากจะให้แม่หมูปล่อยใบเฟิร์นไปเถอะนายกับใบเฟิร์นเขาคงไม่ใช่คู่กันแล้วล่ะถ้ามันมีปัญหามากขนาดนี้นะทุกวันนี้แทบจะไม่อยากเห็นข่าวนายกับใบเฟิร์นเลยเพราะว่าสงสารทั้งคู่ แล้วก็เข้าใจตัวแม่หมูเองด้วยที่มีลูกชายคนเดียวแล้วก็อยากจะให้ลูกชายเอาอกเอาใจ อยากให้ลูกชายสนใจแม่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะแต่ล่าสุดค่ะต้องบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเองเนี่ยมีการ อันฟอลโลว์แม่หมูพิมพ์ผกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่หมูเองก็มีการ อันฟอลโลว์ทั้งนายแล้วก็ใบเฟิร์นนะคะ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไรต่อ หรือว่าจะมีใครออกมาพูดไหมก็คงจะต้องมีการรอติดตามกันต่อไปค่ะ